ทุกคนทายมาว่าเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่เมืองโรตีสายไหมทุกคนที่นี่ปังมากดูสิเต็มไปหมดเลยแต่นี่คือ number one อยู่ตรงนี้เลยค่ะหัวมุมค่ะโรตีสายไหมบังหมัดแสงอรุณหัวมุมหัวมุมโอ้ตายแล้วพี่ท่งพี่แท่งนุ้ยสุจีรานี่เขาไปออกรายการเยอะมากเลยนะเนี่ย ทำเลทองมากๆแล้วของเขาต้องดีจริงค่ะไม่นั้นก็คงแบบว่าไม่ออกสื่อขนาดนี้นะฮะไปตุ๊ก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 เป็นตุ๊กตุ๊กกบด้วยค่ะอยุธยานะฮะทุกคนนี่ค่ะตรงนี้เป็นสามแยกหัวมุมเลยโรงพยาบาลอยุธยาทุกคนจ๋าคาเฟ่เพียบเลยเนี่ยค่ะทำเลทองที่ถนนศรีสันเพชรค่ะทุกคนป้ารู้ไหมว่าถนนอะไรตรงนี้
ถนนสันศรีสันเพชร
นึกว่าไม่รู
และนี่
้
อู่ทอง
ถนนอู่ทองมาจากในเมืองจากรถไฟมาก็จะผ่านเส้นอู่ทอง
ทำไมจะไม่รู้นะคะอยู่นี่มา 30-40 ปีแล้ว
ใช่บางคนอยู่มานานแต่ไม่รู้ชื่อถนนตัวเองไง <laughs> นะฮะนี่โรตีบังหมัดค่ะทุกคน6สาขานะป้าเนาะของป้าจ้ะเลิศ number one ดูค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ เลิศมากแล้วทำไมของป้าถึง number one ถึงแบบดาราคนดังทำเลทองแล้วเป็นเพราะอะไรไหนบอกมาซะดีๆ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็
แป้งนิ่มไหมมันอร่อย
แป้งนิ่มไม่มัน
คุณภาพอร่อยใช่ไหมต้นฉบับใหม่นุ
ไหมนุ่ม มัน่
ม นุ่มไม่คืนตัวไวอะไรเงี้ยนะ
ค่ะแป้งนุ่ม3 วันก็ยังนุ่มเหมือนเดิม
แล้วป้าหยุดไหมมีวันหยุดไหม
ที่นี่ไม่ค่อยหยุดหรอก
หยุด
แต่ร้านอื่นก็เปลี่ยนกันหยุดบ้างค่ะ
หมุนเวียนกันเปลี่ยนให้พักบ้างเนาะ
แต่ที่บ้านเนี่ยจะไม่ค่อยหยุด
ขายดิบขายดีเหนื่อยอะไรเงี้ยต้องพักบ้างสุขภาพไงฮะนี่ฮะโรตีสายไหมอยุธยาฮะ
ค่ะ กลัวลูกค้ามาแล้วไม่เจอ
กลัวลูกค้ามาแล้วไม่เจอไงฮะต้องไปสาขาอื่นได้ไงนะฮะถ้าแบบว่าบางทีจำเป็นก็ต้องหยุดนะป้าเนาะบางทีเนาะมีธุระอะไรขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ไม่หยุดถ้าไม่จำเป็นเนี่ยฮะ บังหมัดโรตีสายไหมฮะทุกคน เลี้ยวซ้ายไปวัดอะไรนะสุวรรณดาราม
ใช่ค่ะ
วรมาราชวรวิหารพระอารามหลวงชั้นเอกทุกคนพระอารามหลวงชั้นเอกจะลงใช้ได้3แบบทุกคนจ้ะที่หนึ่งในวัดที่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกอยู่ไม่ไกลจากวัดโร
แต่ลูกค้า ติดใจซื้ออีกแล้ว
จากร้านโรตีสายไหมทุกคนโอ้ยตื่นเต้นมากเลยทุกคนดูทำเลสิ
อร่อยใช่ไหม
นี่มีใครมาออกบ้างอุ้ยนุ้ยเหรอนุ้ยสุจิราแท่ง
เอาลอง
นี่ฮะ จอลิลานีก็มาทุกคนจ้ะ ใครต่อใครก็ไม่ดูเองค่ะทุกคนจ้ะ โรตีสายไหมบังหมัดแสงอรุณทุกคนโอ้ยรถนี้สวยรถนี้สวยทุกคน นี่ค่ะ หน้าตามีงาด้วยนะมีแบบงาด้วยนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวซ้ายไปถนนอู่ทองเข้าเมืองได้เลยนั่งรถตุ๊กตุ๊กสองแถวนะฮะนี่สองแถวตุ๊กตุ๊กแบบนี้ตุ๊กตุ๊กนี่สวยฮะ ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นี่ฮะ ใช่คุณป้าผมมารถไฟมาแล้วก็นั่งรถไฟ มาเช็คอินที่โรงแรมภูวาหน้ารถไฟอ่ะมีโรงแรมสวยๆแล้วก็นั่งรถไฟนี้รถสองแถวมา10 บาทมาลงหน้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลอยุธยาแล้วก็มาเจอร้านบังหมัดเลย ทุกคนหาง่ายมากใครนั่งรถไฟมานะฮะยิ่งสะดวกเลย ไม่ต้องขับรถมาให้เปลืองน้ำมันเสียเวลา เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปวัดนะป้าเนาะไปวัดซะหน่อยนะป้าเนาะจะได้รู้ว่าจากร้านโรตีสายไหมบังหมัดเนี่ยไปวัดดังนะฮะที่ไปยากมากโอกาสคนจะมาไม่ใช่ง่ายๆนะฮะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันนะฮะ ป้าขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากๆเลยฮะเนี่ยทำเลทองทุกคนอยู่ถนนศรีสันเพชร อ่ะเนี่ยเดินไปทุกคนไม่ไกล จะเดินไปเรื่อยๆเก็บบรรยากาศนะทุกคนจากนี่ฮะ ตรงนี้เลยเลี้ยวซ้ายของครัว โรตีบังหมัดเลย โอ้ยทุกคนดูสิบรรยากาศสองข้างทางมีแต่ของกิน นี่คือฝั่ง โรงพยาบาลอยุธยานะฮะทุกคน นะครับ ถ้าเกิดเราเดินกลับหลังหันไปเมื่อกี้เราไม่เลี้ยวซ้ายจากร้านโรตีบังหมัดแสงอรุณใช่ปะก็จะเป็นหน้าโรงพยาบาลเต็มๆเลยตรงนั้นก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะแต่เราเดินมาตรงนี้เพื่อจะ ไปวัดสุวรรณดารามนะฮะพระอารามหลวงชั้นเอกนี่หาแม่น้ำเห็นไหม ยาริมแม่น้ำเลยแม่น้ำป่าสักทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปวัดกันนะฮะเพราะว่าเราต้องไลฟ์สดก่อนฮะจะเที่ยงแล้วฮะต้องไลฟ์สดเดี๋ยวไม่ทันทุกคนอันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะทุกคนคลิปนี้ขอปิดเท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะอย่าลืมนะมาเที่ยวอยุธยามาฝั่งโรงพยาบาลกรุงศรีอยุธยานะจ๊ะมาแซ่บมาอร่อยมาอุดหนุนโรตีสายไหมบังหมัดแสงอรุณกันแถวนี้เลยหายากตามรอยมานะทุกคนเลิศมาก